สนับสนุนโดย ดี แทค ทริเน็ต สาม โครงข่ายอัจฉริยะที่มีแบนด์วิดต์กว้างที่สุด
ข่าวค่ะเสียงของปากท้องวันนี้ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปรับฟังกันนะคะเป็นเสียงของชาวนาค่ะพูดถึงชาวนาแล้วก็คงจะไม่มีเรื่องราวอื่นใดนอกเหนือไปจากเรื่องราวของการจำนำข้าวที่ตลอดระยะเวลาสัก สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยกลายเป็นประเด็นใหญ่ที่ต้องพูดคุยกันในหลากหลายเวทีเลยนะคะตั้งแต่ภาคประชาชนไปจนถึงภาครัฐเลยค่ะซึ่งล่าสุดนี้นะคะก็มีมติของคณะรัฐมนตรีออกมานะคะที่ให้มีการปรับลดราคาการจำนำข้าวจากเดิมเนี่ยตามนโยบายของรัฐตอนที่หาเสียงไว้นะคะก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตอนนี้มติออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่าปรับลดลงมาจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทซึ่งพอเป็นข่าวออกมาแบบนี้แน่นอนคนที่ไม่พอใจมากที่สุดหนีไม่พ้นบรรดาภาคของชาวนาผู้ที่เป็นกระดูกสันหลังของชาติแล้วก็เป็นผู้ที่ให้ผลผลิตข้าวแบบนี้ออกมานะคะซึ่งพวกเขาก็มองว่าถ้าหากเป็นแบบนี้แล้วทางรัฐบาลยังไม่มีมติในการที่จะให้ความช่วยเหลือบรรดาชาวนาเนี่ยไม่แน่นะคะว่าในอีกไม่นานนี้พวกเขาอาจจะรวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็ออกมาประท้วงต่อต้านก็เป็นได้แม้ว่าจะมีชาวนากลุ่มเล็กๆก็ตามนะคะที่พวกเขามองว่าเออก็อาจจะเป็นผลดีก็ได้เพราะว่ามองในภาพรวมว่าจะส่งผลดีต่อรัฐบาลแต่นั่นเป็นเพียงเสียงเล็กๆเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะมาฟังเสียงของชาวนารวมถึงเสียงของประชาชนทั่วไปด้วยว่าตลอดระยะเวลาที่พวกเขาได้รับฟังข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับการจำนำข้าวทั้งจากทางสื่อเองนะคะรวมถึงจากเสียงของภาครัฐนะคะพวกเขามีความคิดมีความเห็นเกี่ยวกับนโยบายการจำนำข้าวนี้อย่างไรไม่ใช่แค่เรื่องการจำนำข้าวเท่านั้นนะคะมันยังมีเรื่องตามมาอีกหลากหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าวหายหรือว่าเรื่องข้าวเน่าที่ก็กำลังเป็นประเด็นอยู่ล่าสุดก็พบแล้วนะคะว่าข้าวเน่าที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นมีอยู่จริงค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังเสียงของประชาชนในประเด็นเหล่านี้กันว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรสักครู่เดียวช่วงหน้าค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะมีความคิดเห็นในเรื่องราวของข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับการจำนำข้าวอย่างไรนะคะก็ส่งความคิดเห็นเข้ามาได้ด้วยนะคะที่แฟนเพจของรายการ Biz Connect ของเรานะคะที่ Nation Biz Connect ค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปฟังความคิดเห็นของประชาชนส่วนหนึ่งนะคะว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรหลังจากที่ได้รับฟังข่าวคราวเรื่องของการจำนำข้าวเรื่องราวการขาดทุนของรัฐบาลแม้ว่าจะไม่สูงตามที่ทางด้านของ Moody's เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ถึง สองแสนหกหมื่น ล้านบาทนะคะทางภาครัฐก็ออกมาบอกว่าเนี่ยราคาที่มันขาดทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่ง แสนสามหมื่น ล้านบาทกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงของประชาชนกันนะคะ แล้วก็ไปพูดคุยกับคุณเฟยด้วยฐานิตาบุญล่านะคะนักข่าวจากโต๊ะเศรษฐกิจที่ได้ไปคลุกคลีกับประชาชนนะคะ ไปดูกันค่ะว่าเสียงของประชาชนมีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรค่ะ ในช่วงปากท้องร้องป่าวค่ะ เอาละค่ะ กลับเข้ามาคุณเฟยคะ ช่วงตลอดสักอู่สองสัปดาห์ที่ผ่านมาคงไม่มีข่าวไหนที่จะสามารถกลบข่าวนี้ไปได้เรื่องของการจำนำข้าว
ค่ะ ใช่เลย อืม เรียกได้ว่าเป็นเรื่อง Talk of the Town เลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ
คือไม่ว่าจะแบบเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
อืม
ยังไงข้าวก็เป็น
ค่ะ
เขาเรียกว่าอาหารหลัก
อืม
หลักๆของคนไทย แล้วก็
ใช่ค่ะ
รวมถึงคนที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียของเราด้วย
ค่ะ ก็เลยกลายเป็นมหากาพย์ต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน
อืม
แล้วก็คาดว่าจะต่อเนื่องไปอีกระยะหนึ่งด้วยเพราะว่าล่าสุดนี้ทางด้านของคณะรัฐมนตรีเองก็มีการมีมาตรการออกมา
อืม ใช่ค่ะ
ว่าจะปรับลดราคาลงจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็คือราคาการจำนำข้าวจากเดิมที่ตั้งเอาไว้เมื่อ
ค่ะ
สอง ปีที่แล้ว ตอนนี้ลดลงมาเหลือ
อืม
หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
อา
ภาคของชาวนาเขาว่ายังไงบ้างคะคุณเฟย
ทันทีที่มีมติลดราคารับจำนำข้าวเหลือที่ตันละ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะก็มีเสียงตอบรับจากสมาคมชาวนาทันทีค่ะว่ารับไม่ได้กับราคานี้นะคะเนื่องจากว่าเขาให้เหตุผลว่าต้นทุนนะคะ
อืม ค่ะ อืม
รวมๆแล้วก็ราคาก็เกือบจะเฉียดที่เขาให้อะค่ะ แต่จริงๆแล้วเกษตร
อืม
กระทรวงเกษตรเนี่ยเขามีการเคาะราคาต้นทุนนะคะ
ค่ะ
จากข้อมูลของกระทรวงเกษตรเนี่ยเขาประเมินว่าต้นทุนต่อตันเนี่ย
ค่ะ
ใช้ต้นทุนประมาณ แปดพัน บาท
อืม
ซึ่งราคาที่ทางรัฐบาลให้รับจำนำเนี่ยอยู่ที่
อืม
หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ให้ส่วนต่างประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม นั่นหมายความว่าชาวนาก็น่าจะยังได้รับผลประโยชน์จากแม้ว่าจะมีการปรับลดราคาลงมาเหลืออยู่
อืม
หนึ่งหมื่นสองพัน
อืม
ทางภาครัฐก็ยังมองว่าชาวนาเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์
ค่ะขณะที่ตลาด
ค่ะ
ราคาของตลาดโลกนะคะอยู่ที่ประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
อืมค่ะ
อืม ตรงนี้เองนะคะ ก็เป็นประจำนะคะของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บ้านเรามันเป็นสืบเนื่องคือมีปัญหาเกิดขึ้นก็ต้องมาตามแก้กันเป็นจุดๆ
ค่ะ
ซึ่งทำไมแบบไม่คิดว่า
อืม
เอ๊ะ ตอนที่คิดโครงการเนี่ย
มันจะทำได้จริงหรือเปล่า
อ่า ใช่
มันจะสร้างความเสียหายมากขนาดไหน
อืม ตกลงว่าประโยชน์มันอยู่กับใคร
อืม อืม
อืมสุดท้ายก็มาตกที่ผู้บริโภคหรือเปล่า
ค่ะ ใช่หรือเปล่า
อืม
ตกที่พวกเราหรือเปล่าตอนนี้
อืมยังงงๆอยู่ <chuckles>
<chuckles> อ่ะคือคือทางฝั่งของชาวนาแน่นอนล่ะค่ะว่าเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบ
อืม
โดยตรงอยู่แล้ว เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นผู้ผู้สร้างข้าวมันขึ้นมา
ใช่ค่ะ ใช
เป็นผู้ปลูกข้าว
่
แล้วก็เป็นผู้นำข้าวไปจำหน่าย พวกเขาได้รับผลกระทบโดยตรง อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าในมุมมองของประชาชนคนธรรมดาอย่างเราๆล่ะ คุณเฟยเอง
อืม
คุณเฟยคิดว่าจากมาตรการในการจำนำข้าวเนี่ย คุณเฟยได้รับผลกระทบมากปะ
คือถ้าถามโดยตรงก็
อืม
ก็ยัง ยังไม่ได้เห็นผลอะไร
อืม
อ่า แต่ถามว่าตลอดสัปดาห์ ตลอด สอง สัปดาห์เนี่ยที่ไปตามข่าวมาหรือว่าที่ออกไปทำข่าวมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ค่อนข้างที่จะเห็นความชัดเจน
ว่า แล้วก็ไปใช้ชีวิตฝากท้องไว้กับร้านอาหารตามสั่งเสียส่วนใหญ่คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยไปเอาข้าวมาจากตรงไหน
อา
ค่อนข้างกลัวอยู่ด้วยเหมือนกัน
อืม
ไม่แน่นะ อนาคตเปลี่ยนเลยดีไหม ไม่กินข้าวละ ไปกินอย่างอื่นแทนไปกินเส้น
จะกินอะไรกินอะไรทานคะ
ไปกินขนมปังอะไรอย่างนี้แทนอินเตอร์ไปเลย
อืม จะเปลี่ยนเป็น อา จากคนไทยที่เคยบริโภคข้าวกลับไปทานขนมปังเป็นฝรั่งกันเลย
<laughs> ค่ะ เออ
ค่ะ
ค่ะ
เรา ก็คือมีข้อมูลนะคะ วิจัยนะคะ
ค่ะ
ข้อมูลจากศูนย์พัฒนาความรู้นะคะการซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้านะคะ
อืม
เขาก็มีการวิจัยนะคะ สำรวจการบริโภคข้าวของประชากรโลก ว่าส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในแถบเอเชีย
อืมใช่ค่ะ
โดยประเทศที่มีการบริโภคข้าวมากที่สุดนะคะ ได้แก่ประเทศจีนค่ะ
ค่ะ
บริโภคข้าวอยู่ที่ สี่ร้อยสิบหก ล้านตันต่อปี
อืม
อืม การบริโภคข้าวก็เทียบเท่ากับ คือเปรียบกับปริมาณจำนวนของคนในประเทศ
ค่ะเพราะคนจีนก็มีอยู่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านคน เพราะฉะนั้นก็ต้อง
อ่าเป็นประเทศที่มี
ก็ต้องเป็นประเทศที่มีการบริโภคข้าวสูงที่สุดอยู่แล้วค่ะ
อืม ส่วนอันดับที่สองนะคะ ก็คือประเทศอินเดียค่ะ
ค่ะ
บริโภคอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านตันต่อปี
อืม
อันดับสาม
ค่ะ
อินโดนีเซียนะคะ สามสิบหก ล้านตันต่อปีอันดับสี่
ค่ะ
บังคลาเทศ ยี่สิบเก้า ล้านตันต่อปี
อืม
ส่วนอันดับที่ห้านะคะ เวียดนาม สิบแปด ล้านตันต่อปี
อืม
โดยปริมาณการบริโภคข้าวนะคะ ของทั้งห้าประเทศเนี่ย
ค่ะ
นับรวมกันแล้วก็คือเป็นการบริโภค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการบริโภคข้าวทั้งหมดทั่วโลก
โอ้โฮเฉพาะ ห้า ประเทศนี่เหรอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของการบริโภคข้าวทั่วโลก
ใช่ ค่ะ
โอ้โฮแต่
ค่ะยังมีประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
อยู่อันดับที่แปดค่ะการบริโภคข้าวอยู่ที่
อืม
เก้า ล้านตันต่อปีค่ะ
อะ ทีนี้มันก็มีประเด็นออกมา พอพูดถึงอินเตอร์แบบนี้แล้วไปที่ประเทศอื่นๆ มันก็มีประเด็นออกมาว่า การที่เรามีราคารับจำนำข้าวที่สูง ก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถแข่งกับประเทศเพื่อนบ้านในการส่งออกได้
อืมใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยเราเสียตำแหน่งการส่งออกข้าวไปแล้วจากอันดับที่หนึ่งเนี่ย ตอนนี้เราตกมาอยู่อันดับที่สาม ก็คือตามหลังทางด้านของเวียดนามแล้วก็อินเดีย
ใช่แต่ก่อนเราเคยเป็นอันดับหนึ่ง
คือค่ะ ใช
อื่ม
ค่ะ แล้วก็ดิฉันเองได้สอบถามไปที่ทาง เอฟ เอ โอ นะคะ หรือว่าองค์การอาหารแล้วก็การเกษตรแห่งสหประชาชาติที่ประจำอยู่ในประเทศไทย ดูแลภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ย
ค่ะ
เขาก็มองว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ ยังสามารถทวงคืนตำแหน่งที่หนึ่งได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมาตรการทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยต้องมีความโปร่งใส
อืม
แล้วก็ต้อง
ค่ะ
ต้องดำเนินไปให้มันถูกต้องมากกว่านี้ ราคาไม่ควรจะสูงขนาดนี้ด้วย อ่ะ ก็ต้องฝากภาครัฐไปนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย มันไม่ได้กระทบแค่ชาวนา แต่ว่ามันกระทบรายได้หลักๆของประเทศ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อภาพรวมภาพลักษณ์ของประเทศไทยของเราด้วย
อืมค่ะ
นะคะเอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการ Biz Connect กับช่วงปากท้องร้องป่าวกันไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมยังติดตามรายการย้อนหลังแล้วก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ เรื่องราวของการจำนำข้าว รวมถึงติชมรายการของเราเข้ามาได้ค่ะ ที่ทางด้านของ Facebook แล้วก็ช่องทางของ YouTube ค่ะ ค้นหาคำว่า Nation Biz Connect นะคะ ส่วนวันนี้คุณเฟยฐานิตาบุญล่าดิฉันพัฒน์จินตนกุลและทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ